สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นิดหน่อย Channel นะคะ อยู่ที่บ้านตระมูงนะคะ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ก็มาตาม ปู่คำแสนมาที่กระท่อมปู่นะคะ วันนี้เราจะมาตามตัวเลขที่ปู่เคยให้ไว้นะคะงวดที่แล้วแปดหนึ่งสองนะคะ แต่วันนี้ มาตามตัวเลขกับปู่อีกครั้งหนึ่ง ไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะครับนี่คือเลขงวดก่อนนะครับ ที่ปู่คำแสนท่านมาเขียนไว้นะครับแปดหนึ่งสองนะครับทำให้ชาวบ้านถูกทั้ง ถูกเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ แปดหนึ่งสองนะครับ กระท่อม หลวงปู่สวงนะครับอ่ะ เลขแปดหนึ่งสอง นะครับอ่ะนี่ฮะที่ ปู่คำแสนท่านเขียนไว้เนาะ แปดหนึ่งสองเนี่ยฮะ นะฮะ เป็นลายมือหลวงนี่ฮะปู่คำแสนเขียนไว้นะครับคุณผู้ชมนะ ครับเลขที่ปู่เขียนไว้งวดที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านถูกทั้งหมู่บ้านถูกทั้งอำเภอนะครับ เนี่ยครับเลขที่เลขแปดหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองชาวบ้านถูกเต็มๆเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมนะครับงวดนี้ปู่ได้แล้วงวดนี้ปู่ได้แล้วนะครับ เขียนไว้ที่อ่ากระท่อมไม่รู้เป็นตัวไหนเราไปสนทนากับปู่ก่อนแล้วดูตัวเลขไปด้วยกันนะครับดูให้จบด้วยนะดูให้จบด้วยนะครับสาธุสาธุอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่กระท่อมใหม่หลวงปู่สวงจากชาวบ้านที่กำลังมาเต็มกันหมดเลยฮะ กำลังทำกระท่อม ใหม่แล้วก็ชาวบ้านตีแล้วมีธงชาติอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหคุณผู้ชม เราไปดูกันครับ
อืม
เตรียมลง
ทุกปี กีตาร์เลยจำเองคิดมวยกีตาร์
วันเห็นหลวงปู่สวง
อืม หลวงปู่สวงบอกรอปู่ อีกคนหนึ่ง อืม จนงับเต้จนเราจำงับเราคนนี้แต่เจ๊
เนี่ย
อืม เราเอานะ
อืม
อืมเราเอานำจนตัวกวัด แล้วจนกระยุบนะ ฮะ แต่ ลองตาเนี่ย
เอาเบอร์โทรผู้ใหญ่
เราตันตัวกวัดเต้เนี่ยเตรียมตัวให้ลงคืนเนี่ยจำโต๊ะร่วมเนี่ย
อาลูก
อืม อืมเบอร์ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพหลังคาเปลี่ยนหลังคาใหม่
ศูนย์เก้าแปดหกหกสองสามหนึ่งสามเจ็ด
อืม
เบอร์ผู้ใหญ่บ้าน
เบอร์ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านที่นี่เนาะ
ปู่ไปเต้าสัตว์ อ่าโอเค เบอร์ผู้ใหญ่บ้านนะครับศูนย์เก้าแปดหกหกสอง สามหนึ่งสามเจ็ดนะครับ เป็นเบอร์ผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับ
ถ้าใคร
ใครที่จะร่วม
ใครที่เป็นใจบุญใจกุศลจะเปลี่ยนหลังคาศาลาใหม่ก็ ติดต่อมาได้อืมทางเบอร์ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เจ้าภาพสร้างองค์หลวงปู่สวงกับพุทธรูป อืมสอบถามมาได้ทางช่องก็ได้ ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ครับ
อืม
ก็ร่วมบุญกันได้
ร่วมบุญกันได้เพื่อเพื่อที่จะให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เจริญไปในภายภาคหน้าเป็นสถานที่พุทธบูชา
ครับ
อืมระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า
ก็ใครที่
อืม
อ่า มีปู่สวงแล้วศรัทธาในองค์ปู่สวงแล้ว
ศรัทธาในองค์หลวงปู่อยู่แล้วก็
ที่นี่ก็เป็นอีก
ให้ร่ำรวยทุกคน
หนึ่งสถานที่นะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคน
อืม
ครับ
อยากอยากทราบว่าทำไมปู่ถึงได้มาที่นี่อ่ะ
อืม
มันมี
ก็
มี
พระอาจารย์นี่แหละ
อ๋อ
ส่วนปู่มาวันนั้นมาวันที่เท่าไหร่สิบสี่บะ มาวันที่สิบห้าก่อนหวยออกเนาะ
มาวันที่สิบสี่อ่ะ
สิบสี่สิบห้านี่แหละ
สิบห้าทำพิธี
อยู่ๆก็อยากมา
อ่าอยู่ๆก็อยากมา
อยู่ๆก็อยากมา
มา
มาแล้วก็มาแม่แม่ก็นั่งอยู่นี่แหละ อืมนั่งอยู่หมดเลยนี่ผู้ใหญ่บ้านก็นั่งอยู่
ครับ นั่งอยู่นี่ก็
อืม
ได้โชคกัน
ก็บอกว่า จะเปลี่ยนหลังคาศาลาใหม่ปู่ก็เลยบอกว่าเอาซื้อหวยให้เปลี่ยนหลังคาได้เด้อ
อ่า
อย่าซื้อห้าสิบบาทเด้อ
อ่า สรุปแล้วก็ได้ทุกคนห้าสิบบาท ก็
เอ้ กลัวลืมก็ยังเขียนเอาไว้ให้อีกนะเดี๋ยวลืมกันเดี๋ยวถึงเวลาเราไม่ได้ซื้อ
เออ
อืม
ก็ยังเขียนให้ชาวบ้าน
คนคนอยู่ได้สิบบาทบอกคนอยู่ไกลได้คนละร้อยอย่างนี้ ก็เลยได้สร้างกระท่อมนี้ขึ้นมา
ครับผม
อืม
ครับปู่แล้วถ้าปู่ฝันหลวงปู่สวงเนี่ยตีเป็นเลขได้ไหมปู่
หืม
เก็บฝันในหลวงปู่สวงเนี่ยตียังไงปู่ ถ้าฝันมันที่ปู่เล่าเมื่อกี้เนี่ย ฝัน
ก็ เราทานจำเองเองเดี๋ยวค่ะเตรียมทุกปีเราจำเอง
จ้ะ
จิบจนจนดับจนเรียกสังขารเต้นจำ จำตัวเราเนี่ยคือไทยเจ
ครับ
รอไปด้วยกัน
เราไปด้วยกัน
ให้รอรอ
นี่บ้านตะมนเลยเหรอ
รอ
โอ้เราไปด้วยกันอ๋อ
มาด้วยกันก็มาถึง
โอ้
ว่าไง
อ่า
แล้วตีเป็นเลขไงปู่ตีได้ไหมเป็นตีได้ไหมตีเป็นเลขตีอะไรได้ไหม ตามที่ปู่เคยฝันแบบนี้ตีเป็นเลขแบบไหนบ้าง
น่าจะมาเลขหลวงปู่นี่แหละหรือไม่เป็นเลขที่ปู่เขียนเอาไว้แล้ว อืม
ปู่เขียนไว้แล้วครับวันนี้
อืม
โอ้ ไหนปู่เขียนไว้แล้ว
โอ้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกเก้าหรือหกหนึ่งหกเก้า
ศูนย์หกหนึ่ง
หก
ศูนย์หกหนึ่ง
กับสองสอง
สองสองศูนย์หกหนึ่งกับสองสอง
โอ้โห
อยู่ข้างฝา
อยู่ข้างฝาเห็นแล้ว
เห็น เห็นแล้ว
โอ้ถ้าไม่บอกถ้าไม่ไม่ทำถึงปู่จะไม่บอกนะนี่
ยายเห็นไหมยาย ฮะ ยายมองไม่เห็น โอ้ย
ศูนย์หกหนึ่งกับสองสอง
ศูนย์หกหนึ่งกับสองสองยาย
ศูนย์หกหนึ่งกับสองสองครับผู้ชม
ศูนย์หกหนึ่งกับสองสองยาย
ศูนย์หกหนึ่งกับสองสอง
ล่าง
เป็นลางๆแต่ไม่ชัดแต่พอเดาออกเนาะ
แต่จริงก็ตัวอย่างหุ้นติดไงนะแหก
อื
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับซูมให้ดูก่อน
ม ศูนย์หกหนึ่งกับสองสอง
โอ้ยซูมซูมซูมละเออนี่
งวดก่อนปูเขียนไว้หนึ่งสอง
นี่
แปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองออกเต็มๆนะครับงวดก่อน
ศูนย์ หกหนึ่งกับสองสองเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมก่อนเดี๋ยวผมจะซูมก่อน
อืม
ซูมซูมซูม
อันเก่าเขียนไว้นู่นอันเก่าเขียนไว้กระท่อมหลวงปู่
ซูมให้ดูซูมให้ดู
สองสองนะเอ้ยหนึ่งสองนะปู
อืม
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมชัดไหม นี่ ศูนย์หกหนึ่ง สองสอง ซูมให้แล้วซูมให้แล้วพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย พิมพ์ด้วยเห็นตัวเลขไหนก็พิมพ์ตัวนั้นนะครับตามด้วยสาธุสาธุเด้อ
ชัดมากเลย ครับ
เมื่อตั้งแจ้เองนะจะนกกระเมืองแจ้เองนะ
เห็นตัวเลขอะไรก็พิมพ์ตัวนั้นนะครับตามด้วยสาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวย
เราเอาเนาะ
ครับ
จะนกกระเมืองแจ้เองนะ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
เห็นไหมครับชัดไหม
เพลเจออีดันหนึ่งใจเจออีตัวกระท่อมเราเอาแต่
อืม
โมเมื่อวะ
ครับ
จบรับเตอร์ถัดเจทุกปึ๊บแต่กริ่งเพลกเอาเมื่อจุดเร อืม เบ็ดมันปรับอีกนานเอาแต่เล็กเจตัวอ้อยมือ
ครับจะสังเกตดูปูไม่ไม่ได้รับฝันถึงหลวงปู่สวงง่ายๆนะครับ ปูไม่ค่อยได้ฝันถึงหลวงปู่สวงเนาะนานๆทีจะฝัน
แล้วหลวงปู่บอกว่าเราจำเองเอง
นานไม่ปูจะฝันครั้งหนึ่งไง
นานมาก
ไม่เคยฝันถึงหลวงปู่สวงเลย
อืม ตั้งแต่ตอนให้สร้างเจดีย์ตอนนั้นแหละ
อ๋อ โอ้ฝันถึง
แล้วก็ไม่ได้สร้างเจดีย์สร้างวิหาร อืมแล้วก็มาฟันอีกว่า รอ
รอ
อืม
สังเกตดูสีหน้าปูจะยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> ฝันถึงหลวงปู่สวงทีไรเนี่ยปูจะหน้าแบบยิ้มแย้มนะเหมือนกับมีพลัง
อืม
<laughs> จริงฝันถึงใครฝันถึงหลวงปู่สวงจะมีพลังนะ
บ้าน แต่นี่ก็บ้านหมู
เออเพิ่มพลังเออ
ก็ลงนี่เห็นนี่ลง
อ๋อนี่ใช่กระต้วมใช่
กระตวม เราจำเองเอง
อืม
ไม่บ้านหมูกระตวม อืม
กระท่อมมีบ้านเลขที่ไหมปู่เขียนไว้เลยปู่เขียนเลขที่ให้หน่อย
อืม
บ้านเลขที่กระท่อมเนี่ยเลขที่กระท่อม
ยังต้องรออัญเชิญปูมาก่อน
อ๋อ
รออัญเชิญปูมาก่อน
ก็จะมีเลขที่เนาะปู่เนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ
มูลเนาะ
ครับ
ครับผมหลังจากที่ ออกคลิปไปนะครับไลฟ์สดไปก็มีคนที่ อยากร่วมทำบุญเกี่ยวกับ รูปเหมือนหลวงปู่สวงนะครับแล้วก็พระพุทธรูปเนาะ
ครับ
ครับก็อยากให้ผู้ใหญ่ขอบคุณนะครับผู้ที่ใจบุญเนาะครับ
ครับก็ตามที่ เห็น ผู้ใจบุญนะผู้ที่จะสร้างบุญ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับร่วมสร้าง ก็มีโทรมาเรื่อยๆนะครับประสานเข้ามา ประมาณสี่ห้าสายแล้ว เมื่อวานก็ สามสี่สายวันนี้ก็สี่ห้าสายก็ประมาณเก้าเก้าประมาณเก้าคนนะครับ
อืม
ที่ติดต่อมาแล้วนะครับ
จ้ะ
ที่จะเป็นเจ้าภาพ สร้างหลวงองค์หลวงปู่ ก็เดิมทีนะครับบ้านของผมเนี่ยก็ จะเป็นศาลาประชาคมก็สร้างมาได้ประมาณสักยี่สิบกว่าปี สภาพตอนนี้ก็เริ่มจะผุพังหลังคาเริ่มแตก แล้วก็ เลยทางอาจารย์สมจิตก็ได้ดำเนินการเอา องค์หลวงปู่ หลวงปู่สวงมา ประดิษฐานไว้ตรงต้นมะพร้าวที่หลวงปู่เคย อาบน้ำอยู่ตรงนี้มาก่อนนะครับเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว แต่ในฐานะของหลวงปู่อาจารย์สมจิตเป็น ศิษย์ของหลวงปู่สวงนะก็เลย ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่นะจึงได้มาเก็บไว้ตรงนี้ให้ชาวบ้านได้เคารพบูชาแล้วก็กราบไหว้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เรียกว่าเจ้าภาพนะครับ ที่มีความศรัทธาต้องการจะร่วมสร้างนะครับ ก็เลยอยากจะ ให้สร้างหลังคาศาลาใหม่ ก็เลยบอกผ่านทาง YouTube นะครับให้ผู้ใจบุญทุกท่านได้ ช่วย เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง หลวงปู่นะหลวงปู่คำแสนะครับที่ได้มาสร้างกระท่อมหลังนี้ไว้ให้ นะครับเพื่อในอนาคตของบ้านตะโมง จะได้ มีความร่มเย็นเป็นสุขกันต่อไปนะครับ
ที่ไปที่มากระท่อมตรงนี้เป็นมาอย่างไงครับ ที่ที่สร้างตอนนี้นะครับกระท่อมใหม่
ตรงไหนครับ อ๋อ กระท่อมใหม่
มีฝันหรือว่ามี
พอดี มีพื้นดินตรงนี้เป็นมีของวัตถุโบราณอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
นะครับเป็น
มีไหมีอะไรอยู่ตรงนี้
เยอะแยะมีไหมีอะไรเยอะไปหมดนะครับก็ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ของโบราณเมื่อก่อน
สถานที่เก่าแก่โบราณ
พอขุดไปครับขุดไปก็เจอแต่พวกไหพวกอะไรแตกอยู่ข้างล่าง
อืม
หลวงปู่ก็เลยชอบสถานที่ตรงนี้
ก็เลยมาสร้างกระท่อมให้หลวงปู่
ครับ ก็เลยสร้างให้หลวงปู่
แล้วเจ้าของเจ้าของที่เขามาไหมครับวันนี้
มาครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของที่ด้วยเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรท่านผู้ใหญ่นิดนึงนะครับว่าใครที่ต้องการที่จะร่วมสร้าง
เป็น ครับเบอร์นี้เลยครับตามเบอร์นี้เลย
อ่าเบอร์นี้เลยนะครับท่านผู้ใหญ่ นะครับ ศูนย์เก้าแปดหกหกสองสามหนึ่งสามเจ็ดนะครับโทรมาได้นะครับ ท่านผู้ใหญ่ นะครับนะโทรมาได้เลยครับตามเบอร์นี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ ก็ แล้วก็หลวงปู่ก็ครบเลยเนาะ ได้ครบเลยใช่ไหมครับ หนึ่งองค์
หนึ่งองค์ครับ
ครับแล้วก็พระประธานก็โทรมาเลยใช่ไหมครับจองแล้ว
ครับตอนนี้จองพระประธาน
มีมีชื่อไหมครับพอพอ
พระ
หาเอาชื่อมาไหมครับ
พระ พระประธานนี่เขายังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ
ครับอ๋อ
แต่เขาบอกว่าเขาจะติดต่อประสานมาอีกทีหนึ่ง
ครับเนาะแล้วก็ทาง หลวงปู่สวงมีชื่อแล้วเนาะ
มีชื่อแล้วนะคือ